อยากจะจับผิดใครสักคนหนึ่งนะครับเวลาเราดูสื่อโซเชียลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการแสดงของผู้ต้องหานะครับผู้ต้องสงสัยนะครับอะไรก็แล้วแต่นะครับการที่เราจะจับผิดใครสักคนหนึ่งนะครับลักษณะท่าทางเขากิริยานะครับความประพฤติการประพฤตินะครับกิริยาลักษณะท่าทางนะครับสำคัญนะครับก็มีอยู่คร่าวๆนะครับอ่ะนะครับก็หวัดดีเช่นเคยนะครับก็มาวินิจฉัยนะครับมาวิเคราะห์นะครับเกี่ยวกับคดีของลุงนะครับ แล้วก็น้องชม นะครับชมพู่นั่นเองนะครับก็หลายๆคนนะครับก็แอบดีใจอยู่นะครับเมื่อศาลตัดสินออกมาแล้วนะครับยี่สิบปีนะครับผลสุดท้ายก็ไม่ได้ติดจริงนะครับก็ประกันตัวออกมาสู้คดีกันเหมือนเดิมนะครับลักษณะนะครับลักษณะผู้ต้องสงสัยนะครับก็มีหลายแง่หลายมุมนะครับหลายอย่างที่ศาลเขาวินิจฉัยออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นหลักฐานต่างๆนะครับที่มีตั้งแต่เมื่อสามปีที่แล้วนะครับจนมาถึงวันนี้นะครับก็ยังไม่จบไม่สิ้นนะครับเพราะว่านะครับการกระทำของผู้ต้องหาตัวจริงนะครับเก่งมากนะครับฉลาดมากนะครับหลายๆอย่างนะครับผมก็จะมาพูดในด้านนะครับการที่บุคคลที่กระทำความผิดนะครับเขาออกอาการยังไงนะครับลักษณะท่าทางเราจะสังเกตยังไงนะครับหลายๆเรื่องราวนะครับก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังเล็กๆน้อยๆนะครับหลายๆอย่างนะครับบางทีผมก็ดูตั้งแต่เมื่อสามปีที่แล้วนะครับก็มาวินิจฉัยวันนี้นะครับเมื่อศาลตัดสินออกมาแล้วยี่สิบปีนะครับแต่ก็ไม่เป็นผลนะครับเงินคืออำนาจนะครับทุกอย่างนะครับในการที่นะครับประกันตัวนะครับเรื่องนี้ก็ไปโทษส่วนรวมก็ไม่ได้นะครับก็ไปโทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้นะครับต้องโทษ สื่อโซเชียลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำข่าวต่างๆนะครับทำให้บุคคลคนหนึ่งนะครับดังนะครับทั้งๆที่เป็นผู้ต้องสงสัยนะครับทำให้เขาดังนะครับสื่อโซเชียลต่างๆไม่ว่าจะเป็นคนดังต่างๆที่เข้าไปหาเขาเองนะครับก็จะไปโทษใครคนหนึ่งไม่ได้นะครับในเมื่อว่าคุณนะครับไปทำให้เขาโด่งดังเองแล้วก็มีชื่อเสียงขึ้นมานะครับแล้วก็มีเงินมีทองนะครับเพื่อจะมาสู้คดีเท่าทุกวันนี้นะครับก็คดีนี้ก็นะครับมีเงื่อนงำหลายอย่างนะครับนะ นะครับก็อยากจะให้นะครับนะสื่อโซเชียลต่างๆไม่ว่าจะเป็นนะครับยูทูบเบอร์ต่างๆนะครับที่คุณเข้าไปหานะครับเกี่ยวกับผู้ต้องสงสัยนะครับไม่ว่าบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่ของน้องพ่อของน้องหรือเป็นญาติของน้องนะครับหรือเป็นลุงอะไรก็แล้วแต่นะครับบางทีบางครั้งนะครับพรีเซนเตอร์ต่างๆนะครับโฆษณาต่างๆก็อย่าเพิ่งไปดันเขานะครับเมื่อคุณไปดันแล้วเขามีชื่อเสียงขึ้นมานะครับเขามีหน้ามีตาขึ้นมานะครับตำรวจนะครับเขาเหนื่อยนะครับเขาเหนื่อยนะครับก็เป็นภาระตำรวจอีกนะครับเพราะว่าเรื่องนี้นะครับมันก็มีเงื่อนงำหลายอย่างนะครับทั้งคดีนะครับทั้งพยานหลักฐานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อเท็จจริงต่างๆนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับสื่อโซเชียลที่จะไปบิดเบือนนะครับไปทำข่าวอะไรต่างๆนะครับบางทีบางครั้งบางช่องนะครับก็หวังแค่ผลประโยชน์นะครับนะยอดดูยอดไลค์นะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับคุณเข้าไปหาเขาเองนะครับจะไปโทษเขาไม่ได้เมื่อคุณถอนตัวออกมานะครับคุณก็จะไปโทษเขามันก็เป็นไปไม่ได้นะครับทุกวันนี้เขาก็พอมีพอที่จะประกันตัวออกมาสู้ในขบวนยุติธรรมนะครับหลายๆเรื่องหลายอย่างนะครับผมก็ไม่ได้โทษใครนะครับก็ไม่ได้กล่าวหาใคร นะครับ ก็มาวิเคราะห์กันนะครับ หลักการแห่งความเป็นจริงนะครับ คนที่กระทำความผิดนะครับ มีลักษณะท่าทางยังไงบ้างนะครับ ก็จะมาเล่าสู่กันฟังเล็กๆน้อยๆนะครับ ลักษณะท่าทางนะครับของคนที่กระทำความผิด นะครับ เวลาที่เราจะจับผิดใครสักคนหนึ่งนะครับ ลักษณะท่าทางอันดับแรกเลยนะครับ เมื่อเรานะครับเป็นคนในสังคมนะครับที่อยากจะจับผิดใครสักคนหนึ่งนะครับ เวลาเราดูสื่อโซเชียลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงของผู้ต้องหานะครับ ผู้ต้องสงสัยนะครับ อะไรก็แล้วแต่นะครับ การที่เราจะจับผิดใครสักคนหนึ่งนะครับ ลักษณะท่าทางเขากิริยานะครับ ความประพฤติการประพฤตินะครับ กิริยาลักษณะท่าทางนะครับสำคัญนะครับ ก็มีอยู่คร่าวๆนะครับนะครับ บุคคลที่กระทำความผิดนะครับ หรือว่ามีข้อพิรุธอยู่ในใจนะครับ บางทีบางครั้งการที่พูดกับสื่อโซเชียลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอ่า อภิปรายต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะทำกิริยาท่าทางนะครับ ลักษณะหันหน้าหนีนะครับ ไม่สบตานะครับ ก้มหน้าก้มตา นะครับ ก็มีหลายลักษณะที่ให้สังเกตนะครับ แต่ให้สังเกตที่ว่าใบหน้าก็พูดบ้าง นะครับสบตาบ้างนะครับ หันหน้าหนีบ้างนะครับ วกวนนะครับ เพราะว่าจิตใจว้าวุ่นวายนะครับ ก็เขาพยายามจะหันหน้าเบี่ยงเบียนหนีนะครับ เพราะว่ามันเป็นอ่า จังหวะของหัวใจที่มันเต้นแรง นะครับ คนที่กระทำความผิดนะครับ ไม่ว่าจะต่อหน้าสื่อโซเชียลต่างๆนะครับเขาก็จะวอกแวกนะครับ หัวใจก็จะเต้นแรงนะครับ หัวใจเต้นแรงพอหัวใจเต้นแรงปุ๊บคำพูดมันก็จะไม่ตรงนะครับ กับคำถามนะครับ บางทีก็พูดเร็วบ้าง พูดเลยไปบ้างนะครับพูดเบี่ยงเบียงออกไปทางอื่นบ้าง นะครับ บางทีก็ เบาเสียงลงมาบ้าง นะครับ แต่ลักษณะจริงๆแล้วคือสบตาได้ไม่นานนะครับ แล้วก็จะหันหน้าหนีนะครับ เพราะว่าการเต้นของหัวใจนะครับ มันอาจจะเปิดเผยความจริงนะครับเขาก็พยายามนะครับ พยายามหันหน้าหนีเพื่อว่าให้หัวใจมันคิดนะครับ คิดแล้วก็จะมาสั่งการในสมองนะครับ ว่าจะออกไปแนวไหนนะครับ จะสื่อไปแนวไหนนะครับ เพราะว่าเขากำลังตกใจอยู่นั่นเองนะครับ หรือไม่บางคนนะครับ บางคนที่เขากำลังโกหก นะครับ ก็จะนิ่งอึ้งไปชั่วหนึ่งนะครับ ชั่วครู่หนึ่งนะครับ ก็จะไม่พูดไม่จานะครับ นิ่งเพราะว่ากำลังใช้ความคิดอยู่นะครับ ว่าจะพูดออกไปแนวไหน นะครับ ก็แข็งตัวอยู่คิดนะครับ เพราะว่าเขากำลังคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับ ว่าเขาจะสื่อคำไหนออกไปให้โซเชียลนะครับ สื่อคำไหนออกไปนะครับ กับคนที่เขากำลังถามอยู่ หรือว่าต่อหน้าผู้คนอยู่นะครับ เขาจะนิ่งจะอึ้งไปอยู่พักหนึ่งนะครับ จะชะงักไปนะครับ สังเกตให้ดีๆนะครับ คนที่กำลังโกหกอยู่นะครับครับ ลักษณะอีกอย่างหนึ่งคือคำพูด นะครับคำพูดพูดยังไงนะครับ พูดพูดไปเวอไปนะครับ ยาวไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็วนมาคำเดิมนะครับ เขาจะวนมาคำเดิมอยู่นะครับ เพราะว่าเขาความคิดเขามันไปไม่ทันนะครับ บางทีคนถามก็จี้อยู่นะครับ การถามลักษณะท่าทางของการถามนะครับ ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ สื่อโซเชียลต่างๆนะครับ บุคคลหรือว่าเจ้าหน้าที่นะครับกระทำการถาม เพราะว่านะครับหลักการแห่งความเป็นจริงนะครับ คนที่ถามนะครับสำคัญเหมือนกันนะครับ คนที่ตอบนะครับนะคนที่กระทำความผิดจะวกวนนะครับ พูดซ้ำๆอยู่คำเดิมๆนะครับ วกไปวนมาไม่สามารถที่จะหาคำตอบใหม่ๆนะครับ มาตอบ นะครับ สังเกตหลายๆอย่างนะครับบางทีนะครับบางทีการตอบคำถามเหมือนกันนะครับก็จะตอบคำถามสื่อโซเชียลต่างๆนะครับหรือหรือว่าเจ้าหน้าที่บุคคลต่างๆนะครับคนที่กระทำความผิดจะตอบเกินความเป็นจริงนะครับ นะบางทีบางครั้งก็ตอบไปในทางที่บางทีสิ่งบางอย่างนะครับมันอาจจะเป็นไปไม่ได้แต่เขาตอบในทางที่มันเกินจริงนะครับก็ให้สังเกตเอานะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับการที่จะจับผิดคนที่กระทำความผิดนะครับภาษากายนะครับไม่ว่าจะเป็นคอหัวตาจมูกนะครับจะลอกแลกทุกอย่างนะครับจะลอกแลกนะครับร่างกายจะไม่อยู่กับเนื้อกับที่กับตัว นะครับจะลอกแลกลักษณะท่าทางสำคัญเหมือนกัน นะครับนะครับลอกแลกทำไมนะครับความกังวลใจนั่นเองนะครับความกังวลใจจะทำให้ลักษณะท่าทางนะครับเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปแน่นอนนะครับเจ้าหน้าที่เขารู้นะครับว่าคนที่กระทำความผิดอยู่ต่อหน้าเขาเหมือนมาอยู่ต่อหน้าผมแบบนี้ผมก็วินิจฉัยได้นะครับว่าบุคคลนี้กำลังโกหกอยู่ นะครับนะครับเพราะว่าอ่าสื่อโซเชียลต่างๆหรือว่าคนถามต่างๆนะครับก็หาแนวทางมาถามนะครับข้อยากๆเข้าไว้นะครับการที่ถามข้อยากนะครับนะเขาจะตอบไม่ได้นะครับเขาตอบไม่ได้มันก็จะกลายเป็นนะครับจิตใจของเขากระวนกระวายนะครับลักษณะท่าทางก็จะออกมาให้เราเห็นนะครับเขาเรียกว่าภาษากายของผู้ต้องหานั่นเองนะครับนะครับข้อต่อมานะครับการที่จะจับผิดนะครับลักษณะท่าทางไม่ว่าจะเป็นสายตานะครับเขาจะจ้องคุณนะครับแต่จ้องได้ไม่นานนะครับจ้องโดยไม่กระพริบตานะครับหรือไม่บางคนก็จะกระพริบตาเร็วๆนะครับมันก็จะมีอยู่สองลักษณะนะครับบางคนก็ไม่กระพริบตานะครับบางคนก็จะกระพริบตานะครับให้เร็วนะครับแต่สังเกตให้ดีๆนะครับการกระพริบตาและจ้องตาเรานะครับเขาจะหลบสายตาเราทันทีนะครับเวลาเราคุยกับผู้ที่ต้องสงสัยนะครับก็ให้สังเกตนะครับหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับทางด้านเหงื่อนะครับออกนะครับ พฤติกรรมนะครับหัวใจเต้นเร็วผิดปกตินะครับไม่ว่าจะเปลี่ยนท่านั่งท่ายืนนะครับแขนขานะครับจับมือนะครับจับไหล่จับอะไรก็แล้วแต่นะครับนั่นเป็นลักษณะท่าทางที่จับผิดพิรุธคนที่กระทำความผิดได้ทั้งหมดนะครับสิ่งนี้สำคัญเลยนะครับบางทีบางครั้งบางคนนะครับพูดมากพูดเร็วนะครับพูดใน ทางที่ให้ บุคคลอื่นๆนะครับมองนะครับเบียดเบียนนะครับความสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นคำพูดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกิริยานะครับหรือว่า ทางด้านจิตใจนะครับที่สื่อออกมาบางครั้งบางคนก็ผ่อนเบานะครับเสียงหนักนะครับบางทีบางครั้งก็แกล้งร้องไห้ก็มีนะครับบางทีบางครั้งก็ทำให้นะครับ สังคมเขามองว่าเป็นคนที่ไม่ได้กระทำความผิดนะครับ ดึงดูดความสนใจนะครับดึงดูดความสนใจมาเพื่อเรียกร้องความสนใจนะครับเพื่อให้คนสงสารนะครับในแววตานะครับทำหน้าตาเศร้านะครับแกล้งร้องไห้แต่ไม่มีน้ำตานะครับหลายๆครั้งหลายๆอย่างนะครับลักษณะท่าทางนะครับมันก็สื่อออกมาโดยที่เราจับผิดได้ง่ายนะครับนะบางทีบางครั้งก็ให้สังเกตดีๆนะครับคนที่กระทำความผิดนะครับเขาจะมีรูปแบบต่างๆนะครับคนที่กระทำความผิดที่เก่งก็มีนะครับเช่นนะครับคดีแบบนี้นะครับหลายๆอย่างก็ให้พิจารณาเอานะครับสังคมก็ได้พิจารณาแล้วนะครับผมก็ยังพิจารณาแล้วว่าบุคคลนี้แน่นอนนะครับแต่นะครับเราไปทำให้เขามีชื่อเสียงมีเงินทองนะครับเพื่อจะมาสู้คดีนะครับคนที่นะครับเสียใจคือพ่อแม่ของเด็กนะครับเด็กก็ไม่ได้ไปผุดไปเกิดสักทีนะครับหลายๆครั้งก็ให้ ความยุติธรรมให้แก่เด็กนะครับบางทีบางครั้งผมก็ดูห่างๆนะครับโอเคนะครับก็มาวินิจฉัยนะครับในการจับผิดนะครับก็จะมี หลายๆความคิดหลายๆอย่างนะครับผมก็มาอธิบายให้ฟังเล็กๆน้อยๆนะครับก็โอเคนะครับก็ขอบคุณนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตไปทำภารกิจส่วนตัวนะครับวันนี้ก็จะไปฉีดยาหมอหน่อยนะครับก็อาการก็ เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับก็ขอบคุณกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ เป็นกำลังใจตลอดมานะครับไม่ว่าจะเป็นแผลทางร่างกายนะครับก็ข้างนอกก็หายหมดแล้วนะครับหายดีแล้วนะครับแต่มันจะมีอยู่ข้างในนะครับวันนี้ก็จะไปฉีดยากับหมออีกสักเข็มหนึ่งนะครับแล้วก็ขอยากินนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเรื่องราวต่างๆที่ผมนำมาเล่านะครับวิธีการจับผิดนะครับพิรุธคนทำผิดนะครับไม่ว่าจะทำการใดๆก็ตามนะครับเราสามารถจับผิดคนได้ อ่าไม่ว่าจะเป็นภาษากายนะครับภาษาร่างกายลักษณะท่าทางนะครับสำคัญนะครับแต่แต่ถ้าคนคนที่กระทำความผิดมาอยู่ต่อหน้าผมผมรู้เลยนะครับไม่ว่าจะทำความผิดในรูปแบบไหนก็ได้นะครับผมสามารถอ่าอธิบายได้ว่าคนนี้กระทำความผิดอยู่นะครับก็โอเคนะครับก็ขอบคุณนะครับที่รับฟังรับชมจนจบนะครับคลิปนี้ก็ มีเรื่องราวมาเล่าเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับโอเคใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ขอให้นะครับมีความสุขตลอดไปนะครับปีใหม่นี้ก็ขอให้ไม่เจ็บไม่จนไม่ป่วยไม่ไข้นะครับก็มีความสุขตลอดไปนะครับไม่ว่าจะปีหน้าปีไหนนะครับโอเคสวัสดีครับ